การศึกษา 20,000 กับ 2,000 ครับ โคกดอกไม้ไฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้เพจเหยี่ยวDLCมวยสยามได้มีโอกาสมา ไลฟ์สด รายการมวยศึกมวยเด็ด789 อึ่งอุบลแอดไทเกอร์789 บวกนายแพทย์วีรชนที่เวทีมวยเทศบาลตำบลจานแสนชัยครับ
เดี๋ยวดำ ไอ้กำนันแกก็สนับสนุนเด้ออย่าไปฝากแต่ช่างนุ่นคนเดียววันนี้แกก็มาด้วยเดี๋ยวตอนนักมวยขึ้นค่อยพูดเด้อ
บอก โอ้
เพราะว่าแกจะน้อยใจเอา
บนเวทีครับวันนี้มีการชั่งน้ำหนัก พิกัดที่ มุมแดง ชกที่ 41 กิโลกรัมนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินในชก 42 กิโลกรัม น่าสนใจครับ ที่น่าสนใจครับแดงนี้ก็คือเพชรบ้านโคก ศิษย์วังบัวทองนะครับนี่มีผู้ช่วยบัวทองวังเพชรครับ ขึ้นมาป้อนน้ำถอดมงคลครับนี่จากกันทรลมศรีสะเกษครับ มี เสียเดช เพชรสีทองครับให้การสนับสนุนส่วนน้ำเงินครับ ไอ้เจ้า ดอกไม้ไฟไอสยารีสอร์ทหรือว่าสันติอุบลครับ นี่มีป่าอ้ำ ไอสยารีสอร์ท ให้การสนับสนุนพร้อมด้วยท่านนายกพัชรทูลพาครับ ย้ำนะครับคู่นี้ไปกลับที่ 22,000 ครับ แดงนี้เพชรบ้านโคกครับน้ำเงินก็คือดอกไม้ไฟครับ ขอบคุณช่วยการสนับสนุนคิดดีๆครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่าง ดีจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณเสียสมานบุญยอครับ นี่ทีมงานสอสมานกาเมนสอกาแฟมวยไทย น้ำสมุนไพรวาซี่เฮียหมานข้าวมันไก่ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสำนักกฎหมายพงเพชรทนายความครับโดยทนายธนรินทร์พงเพชรประธานชมรมทนายในกรมต้มจังหวัดศรีสะเกษ คลินิกรับรักษาโรคลินสีดวงครับต้องสุทัศน์การแพทย์ ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนครับอาจารย์หมอครับขอบคุณสมาคมมวยอาชีพจังหวัดอุบล สนับสนุนคลิปดีๆครับ มาดูคู่นี้ครับ นี่ต้องขอบคุณท่านนายกสมนึกสังขาวครับที่ใหญ่คนมวยศรีสะเกษครับ ถือว่าเป็นผู้ที่บุกเบิกให้มวยไทยได้ไปต่อครับ ดาบตำรวจทิติพลกัญญาสายครับ ทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ วันนี้เราใช้กรรมการชุดหนามไผ่ครับ ตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาครับ ผลงานของ ปอบอยโนนคูณครับสอสิงห์ประภาครับประสาทคู่มวย โปรโมเตอร์ก็คือคุณอึ่งอุบลคนรวยเพื่อนครับ นี่อาจารย์หมอนายแพทย์วีรชนครับ ขอบคุณเยาภาครับบจ.ภาวินีป้ายโฆษณาครับ วันนี้ก็ ติดตามตลอดครับเฮียพาเฮียพา อย่าลืมว่าคุณนี้22,000นะแล้วก็มีการต่อน้ำหนักกัน1 กิโลครับ แดงนี่ชก41 กิโลน้ำเงินนี่42ครับ เมื่อเช้าก็มีการชั่งน้ำหนักครับที่ปตท.กันทรารมย์นะครับ นี่ยกแรกครับ ยกแรกยกแรกครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณสายเลือดครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ โอ้เยอะเลยเยอะเยอะ บนเวทีนี่ คงจะเป็นคู่ที่ น่าจะเป็นคู่ที่9นะครับ คู่ที่10ครับ
คู่ที่10กับเหยี่ยวดำค่ะนี่อยู่เทศบาลจากแสนชัยนะคะศึกมวยเด็ด789คุณหนึ่งบอล @TIG 789ร่วมกับนายแพทย์วีรชนค่ะบนเวที22,000เพชรบ้านโคกกับบางบัวทองแดงดอกไม้ไฟเชียร์นะคะ
ช่อง 42ครับ โดยโจเล่ยโสธรเพชรบางโคกบอก
เสียงเชียร์เชียวเจ้านะครับหมดยกที่1ครับ คู่นี้มีภาษามือมาเร็วครับคุณจอยครับ นี่คือ
ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีเทศบาลตำบลยางแสนชัยขอเชิญร่วมงานมหกรรมของดีตำบลยางแสนชัยประจำปี 2563 ระหว่างวันที่
อยู่ในช่วงพักยกครับ แดงนี่
24 และ 25 พฤศจิกายนนี้เพื่อการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเรา
เพชรบ้านโคกครับนี่ทีมงานพี่เมฆดำครับ
24 พฤศจิกายนชมหมอลำระดับแนวหน้าของเมืองไทยคณะประถมบันเทิงศิลป์ยกคารวานความม่วนเต็มพิกัด
เสียไพศาลเสือใหญ่ครับนี่ลุ้นอยู่ข้างล่างครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็มีไอเยสันติมีมุลเลอร์ครับ
มหกรรมมวยรอบสุดยอด มวยไทยรุ่น 48 กิโลกรัมของอีสานใต้
ขอบคุณเสี่ยไพวันครับขอบคุณต้นสอขุมทองครับ
บูซัดอัดแหลกแลกดือ
สาวใจดีนาน้องคอมโอกำลังรับชมครับ
25 พฤศจิกายนสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนคณะ
ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ มาตามต่อกันยกที่2นะครับ คู่นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ครับแล้วก็ โปรโมเตอร์โหนกฤษณานะครับ นี่ไอ้เจ้าเพชรบ้านโคกจะชกกับดาราทองสจโอเล่ยโสธรวันที่1 ธันวาคมพิกัดชั่ง 42 กิโลกรัมครับ รายการต่อเนื่องครับไอ้เจ้าเพชรบ้านโคกครับ ทางด้านของเสือใหญ่ครับมาลุ้นมาเชียร์ครับ ตามต่อยกที่2ครับ ยกที่2ครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ ต้องลุ้นนะครับ แดงนี่ต่อน้ำหนักให้น้ำเงิน1 กิโลครับ ไอ้เจ้าเพชรบ้านโคกศิษย์บางบัวทองหรือว่าเดชเพชรสีทองครับ มีเสี่ยเดชอยุธยาในการสนับสนุนครับ น้ำเงิน มาดูว่าทางดอกไม้ไฟครับ ลูกหลานจากเมืองอุบลนะครับ ยกสองครับ ยกสองครับเกมเปิดเร็วครับคู่นี้ครับ ต้องบอกว่าเกมเปิดเร็วครับ แดงเพชรบ้านโคกเอาลงล่าง ดอกไม้ไฟดูกระโต้ทันควันครับ
ดอกไม้ไฟสายนะบนเวที เพชรบ้านโคกสิบวันมาทองแล้ว ดอกไม้ไฟกับเสียในสองน้ำเงิน ยกสอง
ราคานี่เหมือนไหนเหมือนกันครับเสียไปวันราคาเหมือนไหนเหมือนกันครับ
20,000 กับเวลาพิเศษเลยค่ะ นี่ดูโปรโมเตอร์789 789ด้วยนายแพทย์วีรชนขอบคุณเทศบาลจานแสนใจขอบคุณท่านนายกสมนึกสังขาวด้วยนะคะ
ลุงสุทัศน์ลุงสุทัศน์ให้ไปดูตัวต้นเพชรที่ ร้านเสื้อกันหนาวเจ๊สำลีครับ ลุงสุทัศน์ให้ไปดูตัวกับต้นเพชร ร้านเสื้อกันหนาวเจ๊สำลีครับ นี่มาดู ยกที่สองครับ บรรยากาศโดยรอบนี้ แฟนมวยครับ FC ศึกเพชรยินดีวันนี้มากันเยอะครับ วันนี้ถือว่ามากันเยอะครับ เวทีมวยเทศบาลตำบลจานแสนชัยครับ วันนี้โปรโมเตอร์คุณอึ่งอุบลคนรวยเพื่อนครับ ร่วมกับ นายแพทย์วีรชนครับ
ยกสองยกสอง ทางนี้มีรางวัลเหมือนเดิมนะคะดูเดือด ตอนรับท่านทนายธนรินทร์พงษ์เพชรด้วยนะคะ
วันนี้ไม่พลาดไม่ได้ครับ ทนายธนารินทร์พงเพชรครับเจ้าของสำนักกฎหมายพงเพชรทนายความครับ <laughs> ขอบคุณเสี่ยไพวันครับ <coughs> หมดยกที่สองครับ
โอ้โห ถูกใจแฟนหมัดแฟนมวยนะคะกองเชียร์ นี่
ขอแก้
อบอุ่น
ขออนุญาตนะครับขอแก้ไปยัง กระลอกทองนะครับ ทางเพชรไทย ที่แก้มาที่2,000นะครับ ก็กระลอกทองครับ มาที่2,000
ก็ย้ำนะครับมวยรอบ เทศบาลจานแสนชัยวันที่ 24 ครับนี่ย้ำกันตรงนี้เลยนะครับ วันที่ 24 นี่ก็มีทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับจะชกกัน ครบทั้ง 8 คู่นะครับตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองอีก 4 คู่นะครับกติกาก็คือ แพ้ตกรอบนะครับเป็นมวยรอบน็อกเอาท์รุ่นน้ำหนัก 48 กิโลกรัมนะครับซึ่งนัดแรกจะชกกันในวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับก็ฝากหัวหน้าคณะนักมวยนะครับวันชกช่วงเช้านี้จะมีการชั่งน้ำหนักครับก็ฝากครับบัตรนักมวย บัตรประจำตัวประชาชนต้อง ติดตัวมาด้วยนะครับ ตามต่อยกที่ 3 ครับ คู่นี้ถือว่า แฟนมวยให้ความสนใจเป็นพิเศษครับมีการต่อน้ำหนักกัน1 กิโล
ยกสามตามกันต่อเลยค่ะ
แดงนี่เพชรบ้านโคกครับ
บนเวที 212 เพชรบ้านโคกแดงดอกไม้ไฟน้ำเงิน
ทีมงานน้องเชื่อบัวทองห่วงเพชรครับ น้ำเงินนี่ดอกไม้ไฟสันติอุบลครับวันนี้มีป๋าอมัยสยารีสอร์ทให้การสนับสนุนครับ ยกที่ 3ครับ ดูครับ โอ้ดูครับคู่นี้ถือว่า โอ้จี๊ดเลยครับ แค่นี้จี๊ดเลยครับ แดงนี่เพชรบ้านโคกครับแข้งซ้ายดูครับ จังหวะ ดอกไม้ไฟดูครับ นี่ครับ คู่นี้นี่ถือว่าอาจารย์บอยโนนคูณ สอสิงห์ประภาครับแต่ตั้งใจประกบเลยครับ เป็นนี้ครับ โอ้เดือดแล้วครับ รางวัลที่เดือดยังมีเหมือนเดิมนะรางวัลที่เดือดยังมีเหมือนเดิมครับ โอ้โหดูครับ ดูครับ20 กุมภาพันธ์อยู่คู่นี้เนี่ย
ขอบคุณวิทยาโยรัส และการทำด้วย
หมวดนี้บอกว่า20 กุมภาพันธ์จองครับคู่นี้ครับ ปี64ครับหมวดนี้จองครับคู่นี้ครับ
จองอีกแล้วครับท่าน
โอ้โหดูครับมันชกเอามันครับมันชกเอามันครับ โอ้โหดูครับคู่นี้ใครไม่ได้ดูนี่เสียดายครับใครไม่ได้ดูนี่เสียดายครับ โอ้ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย แดงเพชรบ้านโคกน้ำเงินดอกไม้ไฟครับ ศรีสะเกษแดงน้ำเงินอุบลครับ ดูครับแลกหมัดแลกศอกครับ แลกหมัดแลกศอกครับ โอ้โห บรรยากาศตรงนี้ครับ มันสุดคำบรรยายครับคู่นี้ครับ ดูครับ ขอบคุณป๊อป เหล็กปิ้งสามคลองครับ ขอบคุณครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับแฟนมวยนี่ยืนหมดแล้วครับ ผู้ชนะรับถ้วยดูเดือด คนชนะนี่รับถ้วยดูเดือดจากหมวดมีศรีสะเกษครับ ต้องบอกว่าอยู่ที่พละกำลังนะครับชกกันแบบนี้ครับ
โอ้โหเสียงปรบมือหน่อยจ้า สุดยอดสุดยอดนี่คือมวยหยุด789อึ้งอุบล TIG 789ร่
นี่ครับบรรยากาศ มุมแดงครับ
นายแพทย์วีรชนนะคะเทศบาลจากแสนชัย
บรรยากาศมุมแดงบรรยากาศมุมน้ำเงินครับ
โอ้โห เราว่าคู่นี้เสียดายจริงๆขนาดแฟนบอลตอนนี้นั่งไม่ติดแล้วค่ะนั่งไม่ติดแล้ว
นี่คือ เวทีมวยเทศบาลตำบลจานแสนชัยครับโดยท่านนายก
วันนี้ขอบคุณเสื้อเงินสวยๆจากมาเป็น 789 ด้วยนะคะ
สมนึกสังขาวนะครับ
22,000 คุณนะ22,000
ขอบคุณ FC ที่
เพชรบ้านโคกสามทอง
เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
ลูกหลานจากศรีสะเกษดอกไม้ไฟเอเชียรีสอร์ท
ฝากทาง ช่องทางอีกหนึ่งช่องทางครับนั่นก็คือช่อง YouTube เหยี่ยว袈ามวยสยามนะครับ
โดยได้รับการสนับสนุนจากป่าอ้างเอเชียรีสอร์ท ของอุบลราชธานี
นี่เสียเบียร์ทุนน้อยร้อยเปิดครับ
มีบริการสติกอมือ วันนี้มากันสองคนเลย
ชิงเตาขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยกต่อไปจะเป็นยกที่สี่ยกสามพัน
นี่ครับเสือใหญ่ครับแดงครับ
ถูกใจถูกใจท่าน นายกสมฤทธิ์สังขาวเลย ขอบคุณพี่ใหญ่วงการมวยของศรีสะเกษต้องยกให้ท่านเลยนะสำหรับท่านนายกสมฤทธิ์สังขาวเลย โปรโมเตอร์ทุกท่านอยากจะจัดมวยที่นี่เชิญติดต่อได้เลย
ขอบคุณเสี่ยไพวันครับนี่ยังให้กำลังใจครับ ต่อไปจะเป็นยกที่ 4ครับ นี่ครับพี่เมฆดำครับ ต้องยอมรับแล้วครับ ขอบคุณเฮียพาครับบจ.ภาวินีป้ายโฆษณาครับ
ยกสี่ครับยกสี่ครับ เพชรบ้านโคกแดงหน่อยไปน้ำเงิน เอา
ขอบคุณ
22,000
ทีมงานหนุ่มโอ๊ตครับจากค่ายสิงห์นครเตยครับ
คุณเบอร์อย่างเดียววันนี้คุณหนุ่มวันในท่านเดชา
ต้นสอขุนทองสวัสดีครับต้นครับ ยกที่ 4ครับ ทีนี้ 20,000
ผมจัดครับผู้มูลแบบที่คุณไปเห็นเตะธันวาเนี่ย
เอา นี่มวยดีศรีสะเกษมากำชับนะครับจองครับเดือนกุมภาพันธ์คู่นี้ครับ นี่ยกที่ 4ครับ แดงเพชรบ้านโคกศิษย์วังบัวทอง ดอกไม้ไฟไอศยารีสอร์ทน้ำเงินครับ โอ้เสียบไม่ยั้งเลยครับ แต่เจ้าเพชรบ้านโคกตอนนี้แกเสียบไม่ยั้งเลยครับ ดูครับประเภทขาลุยครับ เอาล้อเข้าล้อเข้าในเข้าในเข้าใน ยกที่ 4ครับ แดงกันทรลงศรีสะเกษครับเพชรบ้านโคก ดอกไม้ไฟนี่จากตรงข้างบนครับ เอาอีกแล้วเสียบครับ เสียบครับเพชรบ้านโคก โอ้โห ครับ ยกสี่นี่แก เน้นไปที่เข่าในครับไอ้เจ้าเพชรบ้านโคก นี่ดูครับ ตัวอย่าแข็งนะตัวอย่าแข็งนะดอกไม้ไฟตัวอย่าแข็งตัวอย่าแข็งครับ
ใครจะเหลือเยอะกว่ากัน เพชรบ้านโคก ดอกไม้ไฟ ชื่นชมชื่นชมทั้งคู่เลย
เงินที่หนึ่งคาดว่าจะถึงแสนไอ้ดาราทองครับ
ดูครับ ลูกแข็งแรงครับ เพชรบ้านโคก อย่านะอย่านะอย่านะดอกไม้ไฟอย่านะอย่านะ โอ้ดูครับชุดใหญ่ของไอ้เจ้าเพชรบ้านโคกครับ โอ้ตัวแข็งครับดอกไม้ไฟครับเสียบอีกแล้วครับ โอ้ สองโหล ยกนี้ไม่ต่ำกว่า2 โหลครับโอ้ นับเลยครับ อาจารย์ พิธีพลกัญญาสายนับเลยครับโอ้เม็ดนี้ครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ มอบถ้วย
รับช่วยเรือ
ใครนายแพทย์วีรชน
อาจารย์หมอนายแพทย์วีรชนค่ะ เชิญหน่อยค่ะมอบถ้วย อุ่นเดือดเจ้าของถ้วยก็คือหมอพีศรีสะเกษ
จบยกที่4ครับมาสุดท้ายช็อต เข่าลอยครับไอ้เจ้าเพชรบ้านโคกครับ
เชิญคุณหมอเลยค่ะ
นี่ครับบรรยากาศกองเชียร์ครับ
บันทึกภาพนะยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้ แต่ว่าชื่นชมทำหน้าที่ได้สุดยอดนะ ขอบคุณภาพนะคะ
ครับ
ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ มวยสยามมวยแชมป์
ครับนายแพทย์วีรชนนะครับขึ้นมามอบถ้วย
สื่อมวลชนของเราทุกท่าน
ให้กับเพชรบ้านโคกครับวันนี้ก็โชว์เพลงเข่าลอยครับน็อกเลยครับขอบคุณพี่เมฆดำด้วยครับขอบคุณอาจารย์หมอครับ ครับผู้ช่วยบัวทองเข้าไปเลยครับนี่ครับกำลังไลฟ์สดผ่านทางแฟนเพจเหยี่ยวดำมวยสยามครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือช่อง YouTube เหยี่ยวดำ
คู่ต่อไปก็น่าดูน่าชมอีกคู่ค่ะเป็นหน้าที่ของ
มวยสยามนะครับ
เพชรเมืองไทย
ขอบคุณอาจารย์หมอครับขอบคุณอาจารย์หมอครับ
สัญชัยวิเศษสุขวงและ
คู่นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ
ทองเพชรพัชระนะ
มี คู่ดีๆให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่เป็นแฟนของ ไอ้เจ้า เพชรบ้านโคกครับวันที่1 ธันวาคมครับจะไปเจอกับดาราทองสิทธิ์อ๋องแองครับ
ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีเทศบาลตำบลยางแสนชัยขอเชิญ